สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ในกรณีที่สาวๆนั้นมีคำถามในเรื่องการหัดเล่นเว็บเดทหรือว่าอะไรต่างๆนะคะรบกวนสาวๆกดเข้าไปในที่คำอธิบายนะคะ พิมพ์แปะลิงก์ต่างๆ ในขั้นตอนการเขียนโปรไฟล์การเลือกรูปอะไรต่างๆ ลงในนั้นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะหากสาวๆสนใจที่จะเริ่มหัดเล่นเว็บเดทนะคะรบกวนติดตามในลิงก์นั้นได้เลยนะคะคุณ หลังจากที่คุณตามเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ คุณสามารถที่จะ create โปรไฟล์ของคุณในเว็บเดทออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ในการมองหาหนุ่มๆได้เลยนะคะ สิ่งที่พิมพ์ย้ำและเตือนเสมอนะคะ ว่าเล่นเว็บเดทเล่นอย่างมีสติแล้วก็มีสตินะคะสาวๆโลกออนไลน์กับโลกความจริงไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พิมพ์จะมาเล่าสู่กันฟังในหลายแง่มุมในหลายประเด็นของการ หาแฟนหนุ่มต่างชาติตามภาษานะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อของ ปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ในการแต่งงานกับฝรั่งนะคะ ในหลายคนนะคะ อาจจะมีไอเดียนะคะในเรื่องของ การเงินการทองระหว่างในกรณีที่เรามาแต่งงานกันแล้วว่าต่างประเทศหรือว่าฝรั่งนะเขาจะทำยังไง ในบ้านเรานะคะในหลายคนก็จะติดนิสัยว่าสามีทำงานมาแล้วก็คือภรรยาเก็บทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ให้ สามีไปใช้วันละ50บาท60บาท อันนี้คือพิมพ์เห็นเพื่อนๆพิมพ์เป็นแบบนั้นพิมพ์เห็นโหแบบขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็คือในหลายคนก็คือจะมีค่านิยมแบบนั้นนะคะ ก็คือเหมือนมันเป็นประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมของบ้านเรานะคะ ที่แบบว่าสามีทำงานมาต้องให้ภรรยาเก็บสตางค์หมดนะคะ แต่อันนั้นก็คือเป็น old generation นะคะ ในปัจจุบันมันก็อาจจะมีแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มาดูในเรื่องของ พิมพ์ลืมนะคะ ในเรื่องของที่บ้านเรานะคะ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆ ในเรื่องของการซื้อกับข้าวกับปลาอย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ว่าสามีทำงานมาเอาสตางค์ให้ภรรยาหมดแล้วทีนี้ก็คือภรรยาบริหารจัดการเงินเก็บหรือว่าอะไรต่างๆอันนี้ก็ซื้อกับข้าวกับปลาทานกันในครอบครัวเลี้ยงดูลูกกันไปนะคะ ในมุมกลับกันมาดูที่ต่างประเทศนะคะ พอที่เราแต่งงานกันแล้วนะคะก็คือมันจำเป็นที่ต้องคุยกันนะคะสาวๆก็คือพิมพ์แนะนำให้สาวๆนั้นคุยกันก่อน ว่า ก่อนที่คุณจะ say yes say no แต่งงานมานะคะ เพราะว่าคุณนั้นจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ในหลายคนอาจจะคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ เพราะว่าสามีเป็นคนรับผิดชอบหรือ in charge ทั้งหมดทุกอย่าง แต่มันไม่ใช่นะคะ ในโลกความจริงมันไม่ใช่นะคะ พิมพ์บอกก่อน เพราะอะไร เพราะว่าอย่างกรณีที่เรามีงานทำเรามีรายได้ สามีเรามีงานทำเขาก็มีรายได้ ดังนั้นมันก็จะเป็นที่ต้องพูดคุยกัน เพราะในต่างประเทศนะคะ ประเภทที่แบบว่าจะมาฮุบหมดสามีทำงานมา เอามา เอามา เอาสั่งมาฉันจะเก็บเงินให้หมด แล้วทีนี้ฉันจะให้เธอไปใช้วันละ10เหรียญ20เหรียญอะไรต่างๆ ดังนั้นนะคะ มันบางคนมัน work นะ บางคนมันไม่ work นะคะ พิมพ์บอกก่อน เพราะในหลายคนเขาจะไม่เป็นอย่างนั้น แล้วพอเวลาที่เราแต่งงานแล้วมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะสาวๆ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่า2คนมีรายได้ทั้ง2ฝั่ง ฝั่งสาวไทยนะคะก็คือในหลายคนนั้นก็คือมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบส่งเสียทางบ้านที่ไทยส่งเสียลูกเต้าอะไรต่างๆสารพัดสารเพมันจำเป็นที่ต้องพูดคุยในเรื่องนี้ในต่างประเทศนะคะพิมพ์เห็นเพื่อนๆพิมพ์ในหลายคนนะคะก็คือ สามีจะออกในเรื่องของอย่างกรณีค่าผ่อนบ้านหรือว่าค่ารถค่าแก๊สอะไรต่างๆภรรยาจะออกในส่วนของค่ากับข้าวค่ากับปลาอะไรต่างๆที่ซื้อเข้ามากินในครอบครัวนั่นคือเมียจะอินชาร์จทั้งหมด ในขณะคือแบ่งกันคนละสองด้านพูดง่ายๆก็คือแบ่งกันคนละสองด้านก็คือ แต่เงินเก็บนั้นก็คือมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลอย่างกรณีของ ในเคสของพิมพ์นะคะพิมพ์ยกตัวอย่างในเคสของพิมพ์ เคสของพิมพ์นั้นก็คือจะเปิดบัญชีร่วมกันเราก็จะมีสตางค์มาใส่พิมพ์นั้นยังไม่ได้ทำงาน full time นะคะก็คือตอนที่ทำงานก็คือเอามาใส่หมดนะคะก็คือเพราะว่าไม่ได้ทำงานได้ตังค์เยอะอะไรมากมายอะไรนะคะก็มาใส่ทั้งหมดแล้วก็รายได้ที่ตัวเองขายของทางออนไลน์หรือว่าขายของอะไรต่างๆก็คือพิมพ์ก็เอามาใส่ทั้งครอบครัวหมดนะคะก็คือเพราะว่า ไม่ได้ รายได้มันไม่ได้เป็นหลักมากนะคะแต่พอรายได้มันเป็นหลักมากขึ้นนะคะก็คือ มันก็ต้องแบ่งกันอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าหลายๆคนต้องรับผิดชอบเรื่องภายในครอบครัวสาวไทยบางคนนั้นคิดว่าจะไม่รับผิดชอบมันไม่ใช่นะมันไม่ work เอานะบางคนนั้นจะบอกว่าให้สามีจ่ายทั้งหมดตัวเองไม่จ่ายอะไรเงี้ย กรณีที่คุณไม่ได้ทำงานคุณไม่มีรายได้มันก็อาจจะใช่แต่วันหนึ่งที่คุณมีงานมีการทำเขาจะให้คุณแบ่งความรับผิดชอบแน่นอน พอถึงตอนนี้คุณพร้อมที่จะแบ่งความรับผิดชอบไหมผู้หญิงไทยบางคนเรานะคะก็คือเห็นแก่ตัว พิมพ์ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวนะคะคือ ไม่ยอมออกไม่ยอมจ่ายอะไรเลยก็คือมันก็กลายเป็นปัญหากันนะคะสาวๆพิมพ์บอกก่อนว่ามันกลายเป็นปัญหากันแน่นอนเพราะว่าคนที่มาอยู่ร่วมกันนะมันคือมันต้องตกลงบางคนนั้นทำเงินมาได้เท่าไหร่ส่งเสียทางบ้านทั้งหมดมีเท่าไหร่ส่งเสียทางบ้านทั้งหมดก็เลยแบบ พอแบบสามี ก็คือจ่ายในส่วนที่กินอยู่กันแต่ว่าตัวเองจะไม่มีเงินเก็บเลยอันนี้ไม่ได้นะคะสาวๆพิมพ์บอกก่อนมันต้องตกลงกันต้องจ่ายกันมีเงินเก็บเป็นส่วนกลางแล้วก็จ่ายแบ่งกันจ่ายอะไรต่างๆเพราะชีวิตครอบครัวมันต้องอยู่ร่วมกันอะไรต่างๆมันต้องมาตกลงกันให้เข้าใจกันในเรื่องเงินโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากๆเป็นปัญหากับทุกๆคนอะไรต่างๆนะคะอันนี้พิมพ์ก็ฝากสาวๆไว้นะคะว่าคุณจะเป็นที่ต้องพูดคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่ก่อนที่จะมา ว่าคุณทำงานแล้วมีสตางค์มีรายได้แล้วคุณจะออกอะไรบ้างในครอบครัว หารกันแบบไหน 50-50 หรือว่ายังไงอะไรต่างๆอันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะหากสาวๆมีคำถามนะคะก็คือส่งคำถามมาหาพิมพ์ได้ทางอีเมลนะคะพิมพ์แปะไว้ในคำอธิบายหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอ หรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะคะ พิมพ์ยินดีตอบทุกคำถาม แต่คำถามพิมพ์จะไม่ตัดสินใจให้ใคร นะคะ พิมพ์บอกก่อน พิมพ์ให้การตัดสินใจขึ้นกับคุณ พิมพ์จะแนะนำแค่นั้น ส่วนที่เหลือคุณจัดการเองนะคะ อันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอแรงกายแรงใจสาวๆช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ